สาธุค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านคะสาธุนะคะ วันนี้เป็นวันพระวันอาทิตย์วันออกพรรษานะคะ สาธุกับทุกท่านที่ได้ไปทำบุญที่วัดนะคะ แล้วก็แผ่บุญถึงทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ในอุโบสถนะคะของวัดเขาคันธมาศที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ทุกท่าน ชมภาพในอุโบสถไปด้วยกันเลยนะคะ กราบสาระกราบสักการะพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะคะ สาธุสาธุค่ะ ชมไปด้วยกันเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ในอุโบสถนะคะ มีความร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขกายสบายใจนะคะ นี่จะเป็นประตูทางเข้านะคะ นี่ก็เป็นประตูทางเข้านะคะ มีประตูสองทางค่ะ บริเวณโดยรอบค่ะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะออกไปชมด้านนอกกันนะคะ